คลิปนี้พูดถึงชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่า Day One นะคะที่กรุงเทพมหานครค่ะเรียกได้ว่าจบลงไปอย่างสวยงามและก็สนุกสนานมากๆคลิปเยอะมากหวีดไม่ทันแล้วค่ะแม่ๆซึ่งอันนี้จะเป็นกิมมิคเกี่ยวกับชุดของน้องลิซ่านะคะแอดได้ทราบมาว่าคนที่เป็นดีไซเนอร์สำหรับชุดนี้ก็คือคุณประภากาศอังศุสิงห์นะคะดีไซเนอร์ไทยแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเรียกได้ว่าพี่เขาก็คือมีผลงานมากมายนะคะดีไซเนอร์ไทยที่ได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมในการประกวด Miss Universe ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่ะ แล้วก็สไตลิสต์โดยพี่แนนนิสนั่นเองนะ และพี่เขาก็แบบ artist มากๆทุกคน ล่าสุดนะคะดีไซเนอร์โดยพี่เขาเองค่ะ หรือว่าพี่ภากาศนะคะ ประภากาศอังศุสิงห์เจ้าของแบรนด์ HOOK'S by ประภากาศนั่นเองนะคะ ก็คือคุณพี่ภากาศนี่นะคะ เป็นคนทำรัดเกล้าให้กับน้องลิซ่าในชุดของเพลงLALISAนั่นเองค่ะ เพราะว่าชุดนี่ก็คือเป็นพี่หมูอาซาว่าทำใช่ไหมคะ ที่จะเป็นชุดไทยนั่นเองนะเพื่อนๆใน เอ็ม วี LALISA เลิศมากสไตลิสต์ของเราก็คือพี่แนนนิสนั่นเองนะคะ ล่าสุดก็มีการประกาศออกมาละอ่าเรียกได้ว่าเป็น story ความเป็นLALISAประมาณนี้นะแอดคิดว่า เพราะว่าก็ต่อยอดจากการทำรัดเกล้าของน้องลิซ่าซึ่งต่อยอดจาก เอ็ม วี เพลงLALISAแล้วก็สีทองนี่ก็ทำให้คิดถึง เอ็ม วี เพลงLALISAเลยแม่ ซึ่งพี่เขาก็ดีใจมากๆนะคะ มีการลงที่ ไอ จี แล้วก็บอกว่าน้ำตาจะไหลห้าห้าตายตาหลับค่ะ ขอบคุณที่ทำชุดสวยๆให้กับเต้านิดนะคะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็เห็นแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นไทย ความเป็นลิซ่าใส่สีทอง แล้วก็พอใส่แล้วก็แบบโจจึ้งมากค่ะ คุณผักกาดค่ะ ขอบคุณพี่แนนนิสนะคะ แล้วก็พี่ผักกาดค่ะ อันนี้ก็คือ Day One นะเพื่อนๆเป็นแบรนด์นี้นั่นเองนะจ๊ะ แบรนด์ HOOK'S by ประภากาศนั่นเองนะคะ ส่วน Day สอง ก็รอติดตามกันได้เลย เพราะว่าLALISAก็คือจะเสิร์ฟเพื่อนๆแบบจัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะ แถมการแสดงของน้องลิซ่านะคะ บนเวทีสำหรับ part โชว์เดี่ยวก็ต้องใช้คำว่าเต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็มีความเป็นลิซ่าอยู่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสิร์ฟให้แม่ๆแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะสำหรับชุดล่าสุดอย่างไรก็ฝากทุกคนไป engage ให้กับดีไซเนอร์ของเราแบรนด์ของเรานะคะ แล้วก็พี่แนนนิสกันด้วยนะ เป็นแบรนด์ของพี่เขาเลย แล้วก็อ่ะเป็นคนเดียวกันที่ทำรัดเกล้าให้กับน้องลิซ่านั่นเอง